ฮัลโหลกลับมาอยู่กับติ๊กกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้ติ๊กไปเจอบทความดีๆ เอามาฝากกันอีกแล้ว กับหัวข้อ 6 สิ่งที่สำคัญมากในชีวิตแต่ไม่มีใครบอก ลองมาฟังดูกันนะว่าใน 6 หัวข้อเนี้ยมีหัวข้อไหนที่แบบตรงใจเรามากที่สุด 1. ทุกอย่างในโลกเนี้ยมีวันหมดอายุ เกิดมาคนเดียวย่อมตายจากไปคนเดียว อาจจะฟังดูโดดเดี่ยวไปหน่อยนะ แต่ว่ามันคือเรื่องจริง การที่เราเข้าใจและยอมรับในเรื่องนี้ได้อะมันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้น การยึดติดไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าคนรอบตัวมันนำมาซึ่งความทุกข์ความไม่สบายใจ ความเสียใจความกังวล สิ่งของต่างๆ ไม่ว่าเราจะรักมันทนุถนอมมันมากแค่ไหนใช้ไปสุดท้ายมันก็พัง พ่อแม่พี่น้องครอบครัวคนรักเพื่อนฝูงหมดอายุในรูปแบบการจากลาไม่จากเป็นก็จากตายคือถ้าคิดดูดีๆแล้วมันไม่มีสิ่งไหนที่ไม่หมดอายุไม่หายจากเราไป เพราะงั้นน่ะถ้าเราเข้าใจการหมดอายุของทุกสิ่งอ่ะมันทำให้เราลดการยึดติดลง แล้วก็ลดความทุกข์ของเราได้ด้วยโฟกัสกับความสุขอยู่กับสิ่งที่มีดูแลมันให้ดีที่สุด และพอวันหมดอายุมันมาถึงอ่ะเราจะได้ยิ้มได้ 2. ความทุกข์เกิดจากความอยาก อยากได้อยากมีอยากเด่นอยากดังใครไม่มีความอยากบ้าง รู้ทั้งรู้ว่ามันนำมาซึ่งความทุกข์นะ แต่ว่ามันก็อดไม่ได้จริงๆอะเนาะความทุกข์มันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะ ในส่วนที่มันดีอ่ะมันก็ทำให้เราเติบโตทำให้เราขยันมากขึ้น อยากรวยอยากพัฒนาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ความอยากที่มันก่อให้เกิดความทุกข์ก็คือความอยากได้อยากมีในสิ่งที่มันเกินตัว หรือว่าสิ่งที่มันไม่สำคัญ อย่างเช่นติ๊กนะติ๊กจะแบบช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ปะจะเพิ่มของลงในตะกร้าแบบอุ้ยอันนี้อยากได้อยากได้คือเพิ่มไป แล้วก็ยังไม่กดสั่งซื้อนะปล่อยเวลามันผ่านไปก่อน แล้วพอถึงเวลาจะซื้อของจริงๆอ่ะแล้วมาดูในตะกร้าว่ามันมีของชิ้นไหนบ้างที่เราอยากได้จริงๆอ่ะปรากฏว่าแบบโหตัดออกไปแบบเยอะมากๆ ของที่ไม่จำเป็นของที่ไม่อยากได้แล้วอ่ะการทำแบบนี้มันก็ทำให้เราตัดใจลดกิเลสได้แถม save เงินในกระเป๋าเราด้วย 3. ทำดีไม่ได้ดีเสมอไป โลกใบนี้ไม่ใช่คณิตศาสตร์1เท่ากับ1และโลกก็ไม่ได้ใจดีกับเราตลอด ไม่ว่าโลกจะเป็นยังไงแต่จำไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดกับเราเพียงคนเดียว เวลาที่เราเจอคนไม่ดีแล้วทำเรื่องไม่ดีต่างๆนานาแต่วันหนึ่งเอ้ยได้ดีเฉยเลย เราก็รู้สึกแบบคุยน้อยใจว่าเราทำดีแทบตาย แต่กลับแพ้คนที่ทำชั่วหรือว่าคนที่เดินทางลัดอย่าไปคิดแบบนั้นเลยทุกอย่างมันไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็นเสมอไป คนทำชั่วต่อให้ชีวิตดี แต่จิตใจเขาไม่ดีพอวันหนึ่งที่เขาพลาดพลั้งล้มมา ก็มีแต่คนซ้ำเติมมีแต่คนเหยียบซ้ำไม่ว่าจะช้าจะเร็วก็ปล่อยเรื่องของเขาไปเถอะ ในส่วนของเราคิดดีทำดีพูดดีใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน สบายใจสบายกาย มีความสุขก็เพียงพอแล้วไหม 4 สมองไม่น่าเชื่ออย่างที่เราคิดคือสมองอ่ะมันจะมีกลไกในการปกป้องตัวเองใช่ปะแล้วมันก็ชอบ react อะไรที่มันเกินจริง เพื่อให้แน่ใจว่าเฮ้ยปลอดภัยนะไม่ไปเสี่ยงนะ แต่ข้อเสียมันเลยก็คือมันกลัวเกินไปขี้เกียจเกินไปเครียดเกินไป สมองอ่ะมันชอบเตือนเราว่าแบบเฮ้ยอยู่ใน safe zone ไม่ต้องออกไปเสี่ยง ไม่ต้องออกไปทำอะไรที่มันยุ่งยากมากมาย ใช้ชีวิตแบบเดิมๆเนี่ยแหละปลอดภัยที่สุดแล้ว แต่ก็อย่างที่เรารู้เนาะไม่เติบโตไม่ไปไหนเลยอยู่กับที่ขี้เกียจบ้างก็ได้ นอนดูหนังสบายๆชิลๆประหยัดพลังงานดี ถ้าสมัยยุคหินล่าสัตว์การคิดแบบนี้มันโอเค เพราะว่าการจะออกไปหาอาหารมันยุ่งยากใช่ไหมมันทั้งเหนื่อยแล้วก็บางทีก็ไม่มีอะไรจะกิน แต่สมัยเนี้ยคือเดินออกไปหน้าปากซอยก็เจอเซเว่นและเจอของกินขายเต็ม ไม่ต้องประหยัดพลังงานขนาดนั้นก็ได้ ออกไปทำกิจกรรมที่เราชอบ ออกไปใช้ชีวิต ออกไปทำอะไรที่มันท้าทายมากขึ้น คิดเยอะๆ คิดดีๆ คิดนานๆ คิดหนักๆ เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด ฮัลโหล ทุกวันนี้มีเรื่องให้คิดแบบล้านแปดเยอะมาก ถ้าคิดขนาดนั้นนะเครียดตายพอดี ไม่ต้องคิดเยอะขนาดนั้นก็ได้ เอาที่มันสำคัญแล้วก็มีเวลาได้ relax กับตัวเองบ้าง ถ้าเรารู้กลไกการทำงานของสมองแบบนี้นะ เราก็จะได้รับมือกับมันได้ดีขึ้น 5 ถ้าเราไม่กำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองก็จะมีคนกำหนดให้ ถ้าเราไม่ตัดสินใจก็เท่ากับว่าเราตัดสินใจไปแล้ว ติ๊กชอบข้อนี้มากเพราะเจอบ่อยเจอกับตัว คนที่วางแผนอนาคตเท่านั้นถึงจะเป็นคนที่มีอนาคต มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะทุกคน หลายคนเนี่ยโอ้ยใช้ชีวิตไหลไปตามน้ำไม่กำหนดทิศทางอะไรเลยใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่ว่าโลกจะเหวี่ยงหาเหวอะไรเข้ามาในชีวิตก็ได้แต่แบบก้มหน้าก้มตารับชะตากรรมชีวิตของตัวเองสำหรับติ๊กนะก่อนหน้าเนี่ยก็เป็นแบบนั้นแหละใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไหลตามน้ำไปเรื่อยๆแล้วพอเราได้เริ่มพัฒนาความคิดได้อ่านหนังสือมากขึ้นอ่ะมันก็ทำให้เราได้ฉุดคิดว่าแบบเฮ้ยแล้วชีวิตมันจะมีคุณค่าอะไรวะถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆความคิดเปลี่ยนการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนเราก็เริ่มมากำหนดทิศทางชีวิตตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเราอยากทำสิ่งเนี้ยเราอยากให้ทิศทางชีวิตของตัวเองไปแบบนี้ไม่ว่าการตัดสินใจนั้นมันจะถูกจะผิดจะผลลัพธ์เป็นยังไงการที่เราได้ตัดสินใจอ่ะมันก็คือคุณค่าที่เราได้ใช้ชีวิตแล้ว 6 ไม่ต้องเน้นผลลัพธ์มากก็ได้ตอนเรียนจบใหม่ๆนะหูยติ๊กมุ่งมั่นมากอยากจะรวยอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านทำงานแบบบ้าระห่ำไม่ออกไปเที่ยวไม่ออกไปสังสรรค์ใดๆทั้งสิ้นแต่มันก็ไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการนะพอเราเริ่มมีตังค์เริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้นผลที่ได้คือมันอิ่มตัวเว้ยแล้วรู้สึกเบิร์นเอามากไม่อยากทำงานเบื่องานสุดๆเงินทองที่หามาได้ก็กลายเป็นว่าเอาไปเสพสุขหมดไปเที่ยวไปทำอะไรที่มันมีความสุขแบบเติมเต็มภายนอกแบบสุดโต่งไปเลยสุดท้ายเงินหมดกลับมาบ้างานวนลูปกลับไปที่เดิมเหมือนเดิมทุกอย่างพออายุ 30 เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมีอะไรมากกว่านั้น มากกว่าการหาเงินมากกว่าการประสบความสำเร็จ มันยังมีความสุขการใช้ชีวิตการได้มองสองข้างทาง การได้อยู่กับครอบครัวที่เรารัก สิ่งที่เรามองข้ามเหล่านี้กลับมีคุณค่ามากกว่าเงินทองที่เราหามาได้ เพื่อที่จะสนองนีดความสุขภายนอกของเราอีกนะภายนอกเติมเต็มใช้ของแบรนด์เนมซื้อของหรูหราแต่ว่าภายในกลับรู้สึกว่างเปล่าเจอเยอะมากนะคนที่รวยแล้วประสบความสำเร็จแล้วแต่กลับไม่มีความสุข เงินทองที่หามาได้เป็นภูเขามาถมใจที่ว่างเปล่า สุดท้ายเราจะค้นพบว่าถมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มสักที วิ่งตามเป้าหมายได้หาเงินหาทองเพื่อให้ชีวิตสบายขึ้น แต่อย่าลืมความสุขระหว่างทางด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน 6 หัวข้อที่ติ๊กเอามาฝากกันมีข้อไหนที่ตรงใจบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ จะได้รู้ว่าตรงกับที่ติ๊กชอบหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะทุกคนที่ดูมาจบคลิปเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย